สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับเด็กชายปัชญา ผมจะมาเล่นไลน์เรนเจอร์นะครับ ผมเปลี่ยนเป็นภาษาจีนแล้วนะครับ อือหือ เสียงอะไรวะ ต้องเร่งเสียง ต้องเร่งเสียงสักหน่อย เฮ้ย เชี่ย อืม มันก็ห้าว โอ้โหโอ้โห อืม เอาเข้าไปเลย อืม ตัดพิเศษนั่นเองนะ ไม่ ก็ โอ้พระเจ้าช่วย ช่วยบวชด้วย ฟ้า พระเจ้าช่วยช่วยบวชที่มันต่อ ไปอย่างต่อ โอเคทุกคน แปะ รับรอง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อยากมาก ไม่เอาไม่เอาไม่เอา ตบเตียนบอสใหญ่ ไม่ได้แน่นอน เออ เราจะไป คนธนูของเรากันนะครับ นะ นะนะไปไปไปบุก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  อย่ารีรอและรีรอ ต้องบุกต้องบุกตอนนี้ รถไฟหิมะ ต้องพุ่งทะยานฟ้าเราจะได้ตัว โรบินฮูดอะไรเนี่ย เราอยากได้มากเลยเพื่อไปอัพร่างกายเป็นซุปเปอร์มัดหัวหน้าดิ ต้องเป็นหัวหน้าให้ได้ ตื้อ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  แล้วต้องเพิ่มความ มามามา นี่คือสเต็ปของผมนะครับการทำความเร็วในการอัดป้อม นะเห็นไหมเห็นไหม มันจะเร็ว กระหน่ำซัมเมอร์เซล แหมปังปัง ป้อมแตกครับแตก แตกไปแล้วครับ โอ้ไม่ได้โรบินฮูดเหรอ ต้องเล่นอีกตานึง โรบินฮูด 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 เนี่ยใช้ตัวอะไร โหดหมดเลย อ้าว เริ่มได้ เราจะบุกแล้ว มาสเต็ปมังมุม พายุพัดพา แน่แตกกันครับแตกอีกรอบ โอ้ นี่ได้ตัวกากแล้ว อืม อืมต้องขายทิ้ง หกดาวต้องขาย หกดาวต้องขายทิ้ง อือหกดาวนี่ไม่เอาไม่เอาโอ้ ต้องขาย ว้าวมีตั้งสามตัว โอ้ ทำผมหัวร้อนเกมเมอร์อีกแล้ว ขายทิ้ง อืม ไม่ไม่ขายแล้วไม่ขายแล้ว เอาไปอัพ อัพไอ้นี่ดีกว่า อัพเกรด แล้วทำไมเน็ต ต้องไปดู What the หนึ่งดาวอะโซ โอ้โห โอ้ขึ้นนิดเดียวเอง ขึ้นเลย กับผมนี่ขึ้นเลย เก้าก็พอละมั้ง เราจะไปตบเกรียนบอสใหญ่ เอ่อ อะไรนี่ อะไรนี่ ต้องอัพก่อนเลย อือหือ ผมขอถามว่า คนจีน ไม่ใช่ ห้องอะไรไม่รับคนจีน ตอบใต้คลิปนะครับ ห้องอะไรไม่รับคนจีน ถ้าคำถามคำไหนถูก ผมจะส่งเพื่อนยูไปให้ทันที ใต้คลิป นะครับ ผมก็ทำการสร้างลีของตัวเองแล้วไม่มีใครเข้าเลย สักคน โอ้โห ตบเกียนบอสใหญ่ อือหือ กากมาก ตัวพวกเนี้ย เอาละครับ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ กดไลค์ กดติดตาม ด้วยนะครับ บ๊ายบาย